คลิปนี้อัดก่อนผ่าตัดหนึ่งวัน ส่งไปให้แม่เบิ่งเด้อ ลูกขอพรจากแม่ด้วยบุญบารมีของแม่ กุศลผลบุญของแม่ของพ่อ ขอให้คุ้มครองลูก ขอให้การผ่าตัดผ่านไปด้วยดี อย่าอีคมอ่ะ ขอให้การไอ้ผ่าตัดครั้งนี้ด้วยกุศลผลบุญของอีพ่อ ที่บริจาคร่างกายมาคุ้มครองลูกเด้อ ให้ลูกผ่านไปด้วยดี บารมีบุญของแม่คุ้มครองบารมีลูกหน่อย ขอบุญบารมีแม่มาคุ้มครองเด้อ อีแม่บ่ต้องห่วง เก่งแท้ ลูกอีแม่น่ะไก่หัวใจ บ่ต้องห่วง ลูกจะต้องมีการผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดี หมออยู่นี่เก่ง อีแม่บ่ห่วงบ่ห่วงบ่คิดหลายเด้อ อีแม่ต้องแข็งแรง อีแม่ต้องอยู่เป็นกำลังใจให้ลูกเด้อ รักนะ จุ๊บจุ๊บ รักแม่ที่สุดในโลกเลย เปิดให้ยายฟังในเด้อ มื้อหลังผ่าตัดนะ ถ้าเกิดว่าฟื้นจากการผ่าตัด เดี๋ยวเออัปเดตเดี๋ยวส่งไปให้เบิ่งเด้อ เอ่อ ฝากบอกไอ้ดวงแหน่ บ่ต้องห่วงน้องเด้อ เก่งแท้ น้องๆทุกคนด้วย